ครับ ก็สวัสดีคนที่เข้ามารับชมทางช่องเลี้ยงวัวควายในสวนยางนะครับ มื้อนี้ผมจะพามาเบิ่งว่าลักษณะการสังเกตการว่างัวจะออกลูกนะ สิมีอาการแบบใดนะครับ ท้องใหญ่นมไข่จั่งใดกะ เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งมื้อนี้เนาะ ข้อสังเกตของอยู่ฟาร์มเนาะ ฟาร์มก็มีงัวอยู่ 22 โต มีควายอยู่แปดเก้าโตนะครับ อาการมันน่ะ บางโตก็บ่กินหญ้าครับ มื้อนั้นก็สิบ่กินหญ้า มื้อปวดท้องจะคลอดนะครับ แต่บางโตนี่ครับ ชาโลเล่ จั่งโตของผมนี่ ท้องที่แล้วมันก็แบบนี้แหละครับ ให้ลูกตัวแม่ กินหญ้านี่กินจนคลอด แต่สิ่งที่สังเกตได้ก็คือ เบิ่งนมนะครับ เบิ่งเต้านม เต้านมจะไข่ บวมเป็นเส้นละ หัวนมก็จะตึงละนะครับ แล้วก็สิเที่ยวลุกเที่ยวนอน เที่ยวลุกเที่ยวนอน แล้วก็จะเงื้องหางจั่งซี้ครับ เงื้องหาง เดี๋ยวก็เงื้องหางอีก เงื้องหาง กระสับกระส่ายอะครับ กระสับกระส่าย สังเกตอาการ ให้หมั่นสังเกตอาการ คันเป็นจั่งซี้ก็บ่โดนนะครับ จักสิได้ตัวผู้ตัวแม่ผมก็บ่รู้ แต่ของผมมาอยู่นี่ก็เน้นชาโลเล่นะครับ แม่บล็อกจะเป็นชาโลเล่ประมาณเป็น 10 พู้นละ ที่เหลือก็เป็นลูกผสมชาโลเล่แหน่ เป็นลูกกระทบแบบนี้แหน่ กระทบบราซิลแหน่ แต่ก็ผสมชาโลเล่เบิดทุกตัวคือเก่า นี่ครับคืออาการของงัวปวดท้องจะคลอดลูกเนาะ น้ำเมือกไหลแล้ว จะเงื้องหางจั่งซี้ครับ นะครับ ตรงจิ๋มเขาก็จะย่านนะครับ นะครับ จะยกหางอยู่จั่งซี้ นี่คือปวดคักแล้วครับ ปวดคักแล้ว เงื้องหางยกหางอยู่ คิดว่าถ้าเป็นจั่งซี้ก็อีกบ่โดนหรอกครับ นับถอยหลังชั่วโมงโลด ใกล้แล้วล่ะเนาะ ใกล้ได้กินต้มน่องแล้ว บ้านเฮาเอิ้นเนาะ ฟาร์มก็อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อำเภอห้วยเม็ก ถ้าผู้ใดจะแวะเข้ามาเบิ่งว่ามีการจัดการจั่งใด เลี้ยงจั่งใด ก็แวะเข้ามาเบิ่งครับ เลี้ยงในสวนยางกันแบบง่ายๆ นี่ล่ะ นี่ครับ เทิงงัวเทิงควาย เกี่ยวหญ้าให้กินเอา เกี่ยวหญ้าก็มีแปลงหญ้า แปลงหญ้าก็ปลูกในสวนยาง แล้วก็มีฟาง มีเครื่องอัด มีหยังของเจ้าของ มีรถแก่มาครับ เน้นชาโลเล่เนาะ เดี๋ยวพามาเบิ่งแม่นี่ แม่นี่ตอนนั้นผมซื้อมา เป็นลูกงัวอยู่ เดือนตุลา ปี 63 เป็นลูกงัวอยู่ แม่เขาเป็นลูกผสมเล่มัน แต่ตอนนี้แม่เขาได้ลูกแล้ว ได้น้องแล้ว ตัวแก่ได้น้องตัวเมียแล้ว แล้วตอนนี้ผสมไปแล้ว 4 เดือน ผมตรวจท้องผ่านแล้ว ตอนนี้สิเข้าเดือนที่ 5 ถ้าผมขายตอนนี้ แม่ลูกคู่นั้น ตอนผมซื้อคู่นี้มาก็ 40,000 ถ้าผมขาย 40,000 ตอนนั้น ก็คือตัวนี้เป็นกำไรนะครับ คือตัวนี้เป็นกำไร ก็ผ่านมาแล้ว 2 ปีเนาะ เพิ่งผ่านเดือนกันยาตุลามา เพราะว่าเขาเกิดเดือนตุลา เนี่ยครับ เพิ่งผ่านมาเดือนที่แล้วนี่ ก็ 2 ปีพอดี ชาโลเล่ผมมักเพราะว่ามันขึ้นเร็ว แล้วมันก็กินบ่ค่อยเลือกครับ กินตะกาตะกาม โครงสร้างก็ใหญ่ ผสมเร็ว ผมผสมไปตอนปี 4 เดือนนะครับ ผมก็เลยแนะนำเนาะ เผื่อคนที่มัก แต่ว่าบ่ได้ว่าบ่มักสายพันธุ์อื่นนะครับ สายพันธุ์อื่นก็ดีเบิด ว่าแต่ผู้ใดมีให้เลี้ยงเนาะ แต่นี่ผมมักชาโลเล่ เพราะเนื้อมันดี เพราะสุดท้ายต้องจบที่เนื้อนะครับนะ เลี้ยงวัว ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็มาฝากเรื่องสังเกตงัวที่จะคลอดลูกนะครับ เดี๋ยวถ้าคลอดแล้วผมจะอัปเดตให้เบิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ